น้องเกลออนพิยา เอ็นดูแขนน้อยๆเกาะแน่นมาก เรียกว่ายังไม่หมดจริงๆสำหรับความน่ารักของสองสาวอย่างน้องเกลลูกแม่ชม ที่ไปตกญาญ่า อุรัสยามาแบบเต็มๆ หลังจากที่ได้เจอกันตอนที่ไปถ่ายรายการสามแซ่บและญาญ่าก็เล่นกับน้องเกลนานถึงสองชั่วโมงจนสนิทกันแล้ว โดยล่าสุดค่ะในอินสตาแกรมของโพลิพัทจัดให้ได้ปล่อยช็อตน่ารักน่ารักของทั้งคู่มาอีกแล้ว เมื่อน้องเกลอ้อนให้พี่ญาญ่าพาไปดูเต่า แล้วพี่ก็ตามใจอุ้มไปดูในทันที พร้อมกับพี่ชายทั้งสองสายฟ้าพายุที่ดูจะติดพี่ญาญ่าเหมือนกันน่าเอ็นดูจริงๆแขนที่เกาะพี่ย่าแน่นมาก แถมน้องเกลก็เจยแจ้วคุยเก่งมาก ไม่แปลกเลยที่พี่ญาญ่าจะโดนตกไปเต็มๆ
เปิดประตูให้เปียกหน่อย
ดูหน้าหนูสิเปียกแล้วอ่ะ
ด้านหนู
อยู่ตรงนู้นเหรอ น้องอาบิเกลเลี้ยงเต่าไหมคะ
เออ
ใช่
มีด้วยเหรอบนหลังใช่ไหม
เกียวร้องไก่เกียวเลี้ยงไก่
เกลเลี้ยงอะไรคะ
คุณยายเลี้ยงไก่ ไก่
เลี้ยงไก่เกียไก่เสียงออกยังไงคะ
ไก่ไก่
แบบนี้หรือเปล่า
ฟังหน่อย เออ
แขนจัง
พี่ยาแขนเกลเดินไหม
พี่เกลลงได้ไหม พี่เกลลงได้ไหมคะ พี่เกล
พี่เกล
พี่เกลเดินลงได้ไหม Yeah.
เยียโอเค อ้าพี่ยา พี่ยาเกล โอ้รักพี่ยา น้องรักพี่ยา โอเค
เดียว อายาจี
Hello doggy สวัสดีค่ะ
อายาจี
เออ doggy doggy
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ